สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel LEGO จีน LOVER นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ยังไม่ได้มาต่อ LEGO นะครับผม ผมมาต่อการ์ดdragonball จากโอเดนย่านะครับ ถามว่านี่เป็น สนับก็เป็น part ที่ 3 แต่ว่าซองเนี่ยเป็นซองซีรีส์2นะ ซีรีส์2ก็คือภาคdragonball Z ต่อจาก เห็นเขาบอกว่าในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นช่วงของเซลล์เกมขึ้นไปนะครับผมภาคมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข 18ก็เดินเข้าเซเว่นตามเคยครับ เห็นกองอยู่ก็หยิบขึ้นมาซื้อเหมาหมดเลย <laughs> แล้วก็ นำมาแกะซองเล่นๆให้กับเพื่อนๆชมถามว่าจริงๆอยากแกะอีกไหมไอเนี่ยต้องบอกครับว่าคงได้แค่รอบเดียวครับ เพราะว่ารอบหลังๆก็คงจะโดนขาใหญ่เซเว่นนะครับ กวาดหมดเหมือนเดิมครับผม <laughs> เคยเห็นนะ ผมเคยเห็นขาใหญ่เซเว่นเนี่ยหอบทีนึงเนี่ย 5-6 ซองเลย 5-6 ซอง ไม่ใช่5-6 ซอง 5-6 ห่อครับผม นั่นก็หมายความว่าเขาสามารถที่จะ contact กับเด็กเซเว่นได้ถึง 5-6 สาขาเลยทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับ เราจะได้อะไรบ้างกับ 8 ซองนี้เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ มาเริ่มซองแรกกันเลยนะเซล เดี๋ยวผมขอตัวไปหยิบ การ์ดชุดเก่ามาทำเป็นอันนี้เป็นการ์ดชุดเก่านะครับ การ์ดของซอง รุ่นแรกซองรุ่นแรกจะเป็นสีทองซองรุ่นนี้จะเป็นสีเงินเอามาทำเป็นดัมมี่ อุ้ย อ๋อมัน พลิกซ้ายขวา อ๋อ ฮึบ ทรังกับ ซูเปอร์ไซย่าร่าง 3ไหมโอเคซองนี้ก็ เปลวๆไปไม่มีอะไรนะ <laughs> อึ๊บ ไหนเราก็ต้องดูอย่างนี้ใช่ไหม โอ้โห เราก็ต้องดูอย่างนี้ เบจิต้า ร่างที่ยอมให้จอมมารบาบิดี้ครอบงำ โอ้นี่จบภาคบูเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแววแล้ว แววมาเลย แล้วเราจะรู้ความหายากมันยังไงล่ะ นะ เราจะรู้ได้ไงว่าการ์ดมันหายากระดับไหนใช่ไหม แต่สวยนะสวยนี่ซุนโกฮัง แววมาตั้งแต่ซองแววมาตั้งแต่ซองที่2เลย สวยดีสวยดีโอเคเก็บไว้เก็บไว้ <laughs> ของเก่าผมก็เก็บได้ไม่ครบนะแต่ว่าคนที่เขาเปิดกันเยอะๆเขาก็มาขาย เป็นการ์ด basic แบบใบละบาทใบละ2 บาทเห็นอยู่นะ โกฮัง โกฮังตอนโต <coughs> ขออภัยครับ โกฮังตอนเป็นลูกศิษย์ของปิกโกโล ซองต่อไป ถ้าเขาบอกว่า1ห่อใหญ่จะมีฟอยล์แค่ใบเดียวใช่ไหม ก็แปลว่าจากนี้ไปก็จะไม่มีฟอยล์แล้วโอ้ยังอุตส่าห์จะซ้ำอีกเนาะ <laughs> โกเต้น ใจร้ายจริงๆยังอุตส่าห์จะซ้ำอีกเนาะ อุ้ย โง่คงงุนซุนโอ้ นึกว่าซ้ำเมื่อกี้ <laughs> พลังเท่ากันเลย ซองที่5ฮึบ ซ้ำไหม <laughs> เหมือนซ้ำเลยนะเหมือนซ้ำเลย ยังอุตส่าห์จะซ้ำอีกเนาะขนาดมีแค่8ซองเนี่ยแหมใจร้ายจริงๆดูสิ <laughs> อ่ะซองสุดท้ายละ ทำไมมันดูเหมือนไอ้หงอคง หัวยาวผมยาวนี่มีเยอะจังเลยอ่ะ เรามาดูกัน สัง เบจิต้างูคุณงูคุณ อันนี้ซ้ำไหมเหมือนซ้ำเลยซ้ำนะเห็นไหม ขนาดแบบ เปิดมา ซ้ำนี่ซ้ำ นะขนาดเปิดแค่8ซองยังซ้ำตั้ง 3-4 ใบ ใจร้ายจัง นะมาดูใบนี้กันอีกทีหนึ่ง โกฮังภาคโกฮังใส่ชุดเกรซยาแมนนะ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่า มันหายาก มันหายากระดับไหน ใช่ไหมไม่ได้บอกไว้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้แล้วล่ะครับมาแกะซองโอเดนย่าเล่นๆนะเดี๋ยวจะไปต่อ เลโก้ ชุดของมินิสตรีทนะเดี๋ยวผมจะต่อ กล่องนี้ เตรียมไว้ละ เดี๋ยวผมจะต่อกล่องนี้ เซมเบอร์บ็อก SD 6049ร้านขายอาหารซีฟู้ดนะร้านขายของสดนะ โอเค ยังไงฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งกด Subscribe นะติดตามกันไว้นะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมและถ้ามีอะไรที่น่าสนใจผมก็จะมา unbox ให้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับ